อดีตสามีมาค่ะเพื่อนๆ แกมากับ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญมา เดินออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ ก็มี FC ทักมาบอกว่าคนอีสานน่ะชอบสวัสดีมือเดียว ปกตินั้นน่ะแม่เพ็ญน่ะไม่ชอบหรอกค่ะที่สวัสดีมือเดียว เพราะว่าแม่เพ็ญก็เคยบอกพี่สาว คนที่จากไป เพราะมะเร็งเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญบอกว่าเวลาสวัสดีให้สวัสดีสองมือ <laughs> เพราะว่าอย่าสวัสดีมือเดียวอีกมือนึงว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ แม่เพ็ญก็อธิบายเข้าไปค่ะเพื่อนๆและมี FC ทักทายมาบอกว่า คนอีสานชอบสวัสดีมือเดียวแต่ความจริงไม่ใช่นะคะเพื่อนๆที่แม่เพ็ญสวัสดีมือเดียวนี้ก็เพราะว่าแม่เพ็ญถือกล้องมือหนึ่งค่ะอีกมือหนึ่ง ก็สวัสดีได้ <laughs> จะวางกล้อง ที่ใดที่หนึ่งเพื่อสวัสดีมันก็ ไม่มีที่วางค่ะเพื่อนๆมันไม่สะดวก <laughs> และตอนนี้แม่เพ็ญก็ออกมาเดินออกกำลังกายแล้วหิมะก็ยังไม่ ละลายค่ะเพื่อนๆที่เห็นเนี่ยค่ะ ที่เห็นด้านหลังของแม่เพ็ญน่ะ เดินยากมากเลยค่ะ เพราะว่าถนนมันลื่นบางที่ก็ละลาย บางที่ก็ไม่ละลายค่ะเพื่อนๆถ้าบางที่ ตรงไหนที่เขาโรยเกลือ แล้วเวลาแดดออกมันก็จะเผาผลาญแล้วมันก็จะละลายไวค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญมาดูลาดราวเมื่อวานนี้ค่ะ มาเดินกับคุณลุงตอนเย็น ก็ดึกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆคุณลุงแกเหนื่อยมากแกบอกว่าเดินขึ้นลงบันไดทุกวันมีความรู้สึกว่าขาแกไม่แข็งแรงขึ้น รู้สึกว่าขาแกจะล้าไม่มีกำลัง และแกก็พูดกับแม่เพ็ญว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร และแกก็เลยอยากจะเดินค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยพากันออกมาเดิน ก็ดึกหน่อยค่ะเพื่อนๆดึกสำหรับเราเพราะว่า คุณลุงจะต้องตื่นแต่เช้าเลยค่ะแต่วันนี้นาฬิกาปลุกแต่เช้าแต่ไม่ตื่นแต่เช้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> แม่เพ็ญก็จะ มาคุยเรื่องหนึ่งค่ะ แม่เพ็ญได้ไปวัดมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วค่ะ วัน ศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเป็นวัน มาฆบูชาค่ะ ไปปฏิบัติธรรม แล้วคุณลุงอ่ะไปตีกอล์ฟคนเดียวค่ะ ก็ไปกับเพื่อนแกที่แกเคยไปตีด้วยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าไปตีห้องข้างๆกัน แต่วันเสาร์ที่แล้วคุณลุงไปตีร่วม เพราะว่าแกไม่มีคู่ตีค่ะ <laughs> แกบอกว่าโอเคอยู่ไม่เป็นว่าเพื่อนๆของแกน่ะคิดถึงแกค่ะอยากให้แกไปร่วมด้วย พอเพื่อนแกมีผู้หญิงรู้สึกว่า ห่างเหินแกไปหน่อย แต่แกก็ไม่ได้ห่างเหินอะไรเพียงแต่ว่าไม่ได้ร่วมทีมด้วยเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ถามแกแกบอกว่าโอเค ก็ไปตีด้วยกันทุกเสาร์อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ร่วมทีมแกว่าอย่างนั้นนะคะ หลังจากที่ตีกอล์ฟเราก็จะมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆคาเฟ่ที่นั่นที่แม่เพนบอกในคลิป2 ครั้งก่อนนั้นบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่มีชื่อดังกาแฟเขาก็รสชาติสุดยอดเป็นกาแฟทั้งของนอร์เวย์ทั้งของอเมริกันแล้วก็ ขนมเขาก็มีชื่อแล้วร้านนี้คนจะเต็มตลอดนะคะเพื่อนๆ แล้วเวลาแม่เพนกับคุณลุงไปดื่มที่นี่ทีไรก็จะเจอ คนนอร์เวย์คู่หนึ่งค่ะเป็นสามีภรรยากัน แล้วคนนอร์เวย์คู่นี้ เขารู้จักอดีตสามีค่ะ เขาก็ทักทายเราทุกครั้งเราทักทายกันทุกครั้งที่เราเจอกันนะคะเพื่อนๆ เมื่อคราวที่แล้วที่แม่เพนไปกับคุณลุง แม่เพนดื่มกาแฟก็ยังไม่หมดค่ะเหลือหน่อยนึงก็เลยลุกให้เขาเพราะว่า เห็นสามีเขาเดินหลายรอบแล้วไม่ได้ที่นั่งอะค่ะแม่เพนกับคุณลุงก็เลยชวนกันลุกให้เขาได้ที่นั่งเพราะว่าเขาเดินหลายรอบแล้ว เขาก็บอกว่าโอ้ขอบคุณนะเพนเขาว่าอย่างนั้น ทีนี้ เพื่อน สองคนนี้เขาอาจจะ ไปคุยกับอดีตสามีของแม่เพนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ และเสาร์ที่แล้วนี้ อดีตสามีมาค่ะ ทุกครั้งที่แม่เพนไปที่ร้านคาเฟ่ หลังจากตีกอล์ฟก็มักจะเจอ คนนอร์เวย์คู่นี้ประจำเลยค่ะเพื่อนๆ แสดงว่าเขาไปทุกๆวันเสาร์ แล้วเขาก็คงจะสังเกต เห็นว่าแม่เพนน่ะ ไปกับคุณลุง ที่คาเฟ่นี้ทุกวันเสาร์ ก็ได้ค่ะเพื่อนๆเราก็เจอกันทุกวันเสาร์ที่นั่นนะคะ ในเวลาประมาณเดียวๆกันนะคะเพื่อนๆ หลังจากตีกอล์ฟเนาะคู่นี้เขาคงจะจำเวลาได้แม่เพนคิดว่านะคะ แล้วก็ติดต่อกับอดีตสามีของแม่เพนนะคะ แล้ววันนั้นแม่เพนไม่อยู่แม่เพนไปวัดคุณลุงก็ไปที่นั่นคนเดียว คุณลุงไปที่นั่นคนเดียวหลังจากตีกอล์ฟตามเวลาปกติที่เราเคยไปตี ทีนี้อดีตสามีมาค่ะเพื่อนๆ แกมากับ คนนอร์เวย์คู่นี้ค่ะ แล้วแกก็มองหน้าอดีตสามี ของแม่เพ็ญแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะว่าแม่เพ็ญไม่ได้ไปด้วย อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองค่ะ อดีตสามีเจอคุณลุงทีไรก็แม่เพ็ญก็ไม่ได้อยู่ด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าแม่เพ็ญอยู่กับคุณลุง แกก็คงจะใช้คำที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะพูดเสียดสีกับเพื่อนๆ ถ้าเห็นแม่เพ็ญอยู่กับคุณลุงแล้วแกมักจะพูดเสียดสีพูดใส่หน้า ตรงๆเลยค่ะเพื่อนๆแต่ทีนี้คุณลุงไปคนเดียวไม่เห็นแม่เพ็ญ อดีตสามีก็เลยไม่กล้าพูดอะไรค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นครั้งที่สอง เจอทีไรก็ไม่เจอแม่เพ็ญก็เป็นการดีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า อดีตสามีเวลาเห็นแม่เพ็ญทีไรก็ชอบพูดเสียดสีค่ะ แกตั้งใจมาจงใจมาจะมาเจอแม่เพ็ญกับคุณลุง จะมาเยาะเย้ยหรือพูดเสียดสี อันนี้ไม่ใช่ว่าพูดหาอันนี้แม่เพ็ญรู้ค่ะเพื่อนๆว่าแกเป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้แกก็เป็นอยู่ค่ะ แต่แม่เพ็ญอะสงสารแกแต่แกน่ะไม่เข้าใจหรอกค่ะเพื่อนๆ ถ้าแกมีผู้หญิงแกก็อาจจะลืมได้อยู่แต่ทีนี้แกไม่มีผู้หญิง แกก็มักจะมาเยาะเย้ยในทางลบ ใส่แม่เพ็ญ แต่ถ้าแกมีผู้หญิงแกก็จะเยาะเย้ยเอาผู้หญิงมาอวดค่ะ เอามาอวดว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแฟนเพื่อความรัก เพื่อผู้หญิงของเขา อันนี้เขาก็เคยลงทั้งที่ ผู้หญิงคนนั้นยังไม่เคยมานอร์เวย์เลย เขาก็ยังลงทางเฟซเปิดๆเลยค่ะเพื่อนๆเป็นการ เยาะเย้ยหรือว่าอ้างอวดแฟนของตัวเองอยากให้แม่เพ็ญเห็นอยากให้แม่เพ็ญอิจฉา แต่ความจริงอ่ะแม่เพ็ญอ่ะไม่อิจฉา อยากจะให้เขามีผู้หญิงด้วยซ้ำไปค่ะเพื่อนๆเขาจะได้มีความสุขค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็มาบอก เพื่อนๆมาบอกข่าวว่า ตราบใดที่เขายังไม่มีผู้หญิงนะคะเพื่อนมันเหมือนกับว่าเรื่องยังไม่จบแกก็จะพยายาม ตาม ให้ตรงจุด จะได้พูดเสียดสีนะคะเพื่อนๆ <laughs> ดีนะที่แม่เพ็ญไม่ได้ไปกับคุณลุง พอดีบุญจัดสรรค่ะเพื่อนๆจัดสรรไม่ให้เราเจอกันนะคะ แม่เพ็ญก็มาบอกเพื่อนๆว่า รถไฟชนกันเป็นครั้งที่สองค่ะ คุณลุง กับอดีตสามี แม่เพ็ญก็คงจะมาพูดแค่นี้ค่ะมาเล่า ว่าช่วงที่แม่เพ็ญไป วัดและมีรถไฟชนกันที่บ้าน แล้วเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นแล้วค่ะ อากาศหนาวเวลาไม่ใส่อันเนี้ยพักหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มเย็นค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้า โชคดีทุกคนค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ แล้วขอบคุณที่กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจแม่เพ็ญนะคะเพื่อนๆโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ